สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ หลังจากถอยเกม Judgment นะครับ เป็นเกม Remaster จากเวอร์ชัน PlayStation สี่ เป็น PlayStation ห้า ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจาก PlayStation Store มาเล่น ตอนนี้ก็เล่นไปได้ประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ผ่าน Chapter หนึ่ง เลยนะ แต่ว่าคิดว่าก็ได้เห็นฟีเจอร์หลักๆของเกมหมดแล้วแหละ ก็เลยจะมาแบ่งปันนะครับผมว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่านะ เผื่อใครที่กำลังเล็งอยากจะซื้อเกมนี้ เพราะว่าเกมนี้ราคาดีมากๆเลย ไปดูกันเลยครับผม คลิปนี้สนับสนุนโดยมูมอแอปซื้อของออนไลน์ที่มีสโลแกนว่าซื้อไปได้ลด แชร์ไปได้รับ สนใจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยรองรับภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนไม่แน่ใจนะ วิธีการแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือไปแก้ที่ setting ในเครื่องเราให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเปิดเกมมาครั้งแรกภาษาเนี่ยก็จะมีให้เลือกเลยเป็นเมนูภาษาอังกฤษแล้วนะ แล้วก็เสียงก็เลือกได้นะครับ อยากได้ภาษาญี่ปุ่นหรือว่าภาษาอังกฤษ แล้วก็เล่นไปนะครับ จนเซฟครั้งแรกนะ พอเซฟเสร็จนะครับ เรากลับไปที่ตัว PlayStation ห้า สามารถเปลี่ยนภาษาในเครื่องให้เป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับ พอเราเข้าเกมเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเกมราคาดีขนาดนี้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ รองรับภาษาอังกฤษด้วยนะครับผม แต่ตอนซื้อต้องดูดีๆนะ ซื้อที่มันเขียนว่ารองรับภาษาอังกฤษ คือมีวงเล็บแล้วก็เขียนว่า English นะครับ ดูดีๆนะครับ บางเวอร์ชันมันมีแต่ภาษาจีนหรือภาษาเกาหลี หรือภาษาญี่ปุ่นนะครับ จริงๆเกมนี้เป็นเกมเก่านะ น่าจะออกมา สองสาม ปีแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่ออกมาจำได้ว่าไม่มีภาษาอังกฤษนะ หรือว่าถ้ามีภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะราคาค่อนข้างสูงก็เลยยังไม่ได้ซื้อมาเล่น แต่ว่าเวอร์ชันนี้ที่เล่นอยู่นะครับ เป็นเวอร์ชัน Remaster นะ ที่ทำให้กับ PlayStation ห้า สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือกราฟิกเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ผมไม่แน่ใจว่าเป็น สี่ เค หรือเปล่า แต่ก็คมชัดทีเดียว พวกหน้าตาตัวละครนะครับ Texture ต่างๆ เนี่ยก็รู้สึกได้ว่าถูกอัปเกรดสำหรับ Next Gen แต่ก็แน่นอนนะ ไม่ว่ายังไงก็เป็นเกม Remaster นะครับ ในความหมายหนึ่งก็คือก็ยังรู้สึกได้ว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ให้ feeling ของความเป็นเกม PlayStation สี่ ประมาณหนึ่งเหมือนกัน คือถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับเกม Next Gen แท้ๆอาจจะเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ แต่ว่าด้วยราคาแบบนี้ผมว่าโอเคมากเลยนะ นอกเหนือไปจากเรื่องภาพนะครับ การใช้ประโยชน์อื่นของ PlayStation ห้า ก็คือการใช้ เอส เอส ดี โหลดเร็วมากนะครับ หน้าโหลดเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย แต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากตัวจอยเท่าไหร่นะ ตัว Adaptive Trigger นะครับ กด อาร์ สอง แอล สอง อันนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ส่วนการสั่นเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับ PlayStation สี่ แต่แน่นอนว่าการสั่นบนตัว DualSense ของ PlayStation ห้า มันจะให้ feeling การสั่นที่ละเอียดกว่า อันนี้ก็มี feeling แบบนั้นประมาณนึง แต่คิดว่าเขาไม่ได้ customize มาสำหรับ Joy Next Gen นะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆสำหรับเกมนี้นะครับก็คือเนื้อเรื่อง ผมไม่ได้เล่น Yakuza เยอะภาคมากนะครับ แล้วก็ที่เล่นเยอะๆก็คือภาคล่าสุดนะ Like a Dragon นะครับ แต่ก็เข้าใจว่าเกมนี้ Judgment เนี่ยอยู่ในจักรวาลเดียวกับ Yakuza มีการพาดพิงถึงย่านแล้วก็แก๊ง Yakuza ที่เป็นจักรวาลเดียวกัน แต่ใครที่ไม่เคยเล่น Yakuza มาก่อนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็ทำออกมาเป็นเอกเทศนะ เหมือนกับว่าเราไม่ต้องรู้เรื่อง Yakuza เราก็สามารถสนุกไปด้วยได้ แล้วก็แน่นอนนะครับตามสไตล์เกม Yakuza นะ cutscene จะมีเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษประมาณหนึ่งเลย เพราะว่าสิ่งที่ถูกเน้นสุดๆนะครับก็คือเนื้อเรื่อง โดยเนื้อเรื่องนะครับก็คือมียากุซ่าคนหนึ่งตายนะครับในย่านที่เราอยู่นะ แล้วเราก็เป็นนักสืบ จะต้องทำการสืบนะว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเล่นเกิดมาจบ chapter หนึ่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกเลยนะครับ เนื้อเรื่องน่าสนใจทีเดียว แต่ก็ไม่อยากพูดถึงเยอะนะครับ เดี๋ยวเป็นการ spoil นะ หลายคนเห็นตัววิดีโอการเล่นเกมแบบนี้อาจจะคิดว่ามันเป็นเกม Open World จริงๆ Judgment ไม่ค่อยเป็น Open World เท่าไหร่นะ จริงๆเกมค่อนข้างเป็นเส้นตรงประมาณหนึ่งเลยนะ การเล่นเกมเนี่ยมันก็จะอารมณ์แบบว่ามี cutscene นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้เราเดินไปที่จุดจุดหนึ่งในแผนที่ แล้วก็มี cutscene ต่อ แล้วก็อาจจะมีสู้กัน แล้วก็ไปอีก cutscene หนึ่ง แล้วก็เดินไปอีกจุดหนึ่งในแผนที่ แล้วก็เป็น cutscene จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอด แล้วก็แน่นอนนะครับว่าระหว่างทางเนี่ยเราจะสามารถแวะซื้ออาหารได้ แวะเล่นมินิเกมได้ แต่ก็ไม่ได้ถูกเน้นเท่าไหร่ มันก็จะมีเนื้อเรื่องหลักนะครับ แล้วก็จะมีตัวเนื้อเรื่องเสริมนะ side quest แบบนิดๆหน่อยๆมากๆ แล้วก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่นะครับ อาจจะเป็นแค่เอาของไปให้คนคนนึงอะไรแบบนี้ แต่นี่ก็เล่าจากประสบการณ์การเล่น chapter แรกอยู่นะ พอหลังๆอาจจะมี side quest อะไรที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นก็ได้ โลกที่เขาสร้างขึ้นมาก็น่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับเราเดินอยู่ในญี่ปุ่น ก็เห็นทั้งตัวฉากกลางวันแล้วก็กลางคืน ผู้คนก็เดินไปเดินมากันเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แบบสมจริงหรือว่าตัวละครแต่ละตัวที่เดินไปเดินมาเนี่ยมี character เฉพาะมาก หรือว่าอาจจะพูดในอีกแง่หนึ่งก็ได้ว่าเกมเนี่ยไม่ได้เป็นเกมสเกลใหญ่มากๆนะครับ ที่เขาจะสามารถลงไปในรายละเอียดของตัว เอ็น พี ซี ได้เยอะๆ แต่ว่าถ้าเล่นเอา feeling นะ เหมือนเราเดินอยู่ในญี่ปุ่นแป๊บๆนี่ก็สนุกอยู่นะครับ นอกเหนือไปจากการเดินไปเดินมานะครับ ก็จะมีการต่อสู้นะ ซึ่งการต่อสู้เนี่ยผมเลือกแบบ normal นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะ ให้อารมณ์เหมือนกับถ้าเกิดทันนะ เหมือนอารมณ์แบบคุนิโอะอะ <laughs> คือเดินเดินไปนะครับผมเจอจิโกก็ต่อยกันอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เรียกได้ว่าเล่นเพลินๆ แล้วก็ความมันของมันเนี่ยคือการใช้พลังพิเศษนะ ในการทุบหัวจิโกต่างๆ ด้วยอุปกรณ์พิเศษในฉาก คืออาจจะไม่ได้ท้าทายมากนะครับ ไม่ได้แบบอารมณ์แบบเล่นยากเหลือเกินอะไรแบบนี้ ก็สามารถ action ตีต่อยไปได้เรื่อยๆนะ ถ้าหาอะไรทำก็เพลินอยู่นะครับผม ในเกมก็ยังให้เราสามารถเก็บพวกไอเทมต่างๆได้ด้วยนะ พวกอาหารนะครับ หรือว่าพวกยาเอาไว้เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็ยังมีความเป็น อาร์ พี จี อ่อนๆนะครับ คือสามารถเพิ่มทักษะตัวละครได้ แล้วก็ในเกมนะครับก็ยังมีเสื้อผ้านะให้เราใส่เพื่อทำภารกิจต่างๆด้วย ในแง่ของการบังคับด้วยจอย DualSense นะครับ ก็ทำได้ลื่นไหลนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าผมจะติดนิดนึงตรงที่ว่าเกมเนี่ยจริงๆเขาดีไซน์มาให้ใช้ตัวจอยอนาล็อกด้านซ้ายก็พอนะ คือเดินไปแล้วก็ไม่ต้องทำการหันหน้าครับ คือใช้ตัวอนาล็อกในการบังคับก็เพียงพอแล้ว ผมที่ติดการเดินไปแล้วก็จะชอบหันหน้านะครับ ซ้ายขวาไปด้วยเนี่ย ก็จะมีความหงุดหงิดนิดหน่อยตอนแรกๆนะ แต่พอปรับตัวได้ก็ไม่รู้สึกอะไร กับอีกอันนึงนะครับ ก็คือตัวแมปนะครับที่อยู่ด้านซ้ายที่เราจะใช้ตลอดเนี่ย มันหมุนตามทิศทางของตัวละครไม่ได้นะ ผมพยายามหาปรับก็ปรับไม่ได้ ซึ่งเกมญี่ปุ่นหลายๆเกมก็จะเป็นแบบนี้ ก็อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยแบบผมนะ แล้วก็อาจจะมีความมึนๆเวียนหัวได้ด้วย เกมยังปรับได้สองโหมดนะครับ ในเชิงมุมมองนะ ได้ทั้งแบบมุมมองบุคคลที่สาม แล้วก็มุมมองบุคคลที่หนึ่ง เกมนี้แตกต่างกับเกมอื่นในซีรีส์ Yakuza อย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวเราเป็นนักสืบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเมนูนะ แล้วก็จะมี gameplay ที่เน้นการสืบสวนขึ้นมาอีกนิดนึง เช่นการเลือกบทสนทนานะครับ หรือว่าการตรวจสอบหลักฐานต่างๆ ในช่วงเริ่มต้นของการเล่นเกมนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันมีความเยอะนิดนึงนะ เพราะว่า tutorial นะครับ สอนเล่นเนี่ย เขาจะมาแบบเป็นรูปแบบตัวหนังสือเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็เหมือนให้เราแบบว่าต้องทำนู่นทำนี่เยอะ ก็จะงงๆหน่อย แต่ว่าพอผ่านบทนำนะครับ สอนเล่นไปแล้วเนี่ย สักพักก็จะปรับตัวได้นะ ก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ ก็โอเคนะ เล่นได้เพลินๆเรื่อยๆ เพราะนั้นนะครับสำหรับผมนะเกม Judgment นะ เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคาดีมากสำหรับเครื่อง PlayStation ห้า แต่ว่าต้องย้ำก่อนว่าต้องเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเชิงเนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับดูซีรีส์หรือว่าดูหนังนะ ส่วน gameplay อื่นๆนะครับ การท่องไปในโลกคล้ายๆกับเป็น Open World แล้วก็การอัปเกรดหรือแม้แต่การแอคชั่นต่อยตีกันเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ทำได้ตามมาตรฐานนะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นสุดขีดมาก แต่เหมือนเป็นการเชื่อมนะระหว่าง cutscene ต่อ cutscene ต่อไปมากกว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์การเล่น Judgment นะ ใครเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แชร์กันมาได้ แต่ขออย่าเล่าเนื้อเรื่องแล้วก็อย่า spoil นะครับ เพื่อให้อรรถรสในการเล่นเกมเกมนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านอื่นๆเนี่ยยังมีความสุขสุดๆอยู่ตอนเล่นนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนลูกแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะ donate ค่าขนมน้องกระต่ายนะครับ ก็สามารถโอนมาได้ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลย หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกเข้าไปที่คอมเมนต์แรกใต้วิดีโอ ถ้าผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการซื้อของอะไรก็ได้นะ ท่านผู้ชมไม่เสียอะไรเลยนะครับ ยังได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม แต่ลูกแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปครับผม ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ ลุงแมวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะ ขอให้มีความสุข ขอให้มีความแข็งแรงทุกท่านครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ